3 2 1ไป
เฮ้ยเราไม่ต้องจิ้มเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยไม่พูดไม่คุยเลยเหรอ
เขาแข่งกันอยู่ใครจะพูดอ่ะ
ええええ。
อ้าว
25 วิผ่านไปครับ
โอ้ยครับ ผมเหนื่อยแล้ว
32 วิ
อืม
ผมจะล้วงความลับออกมา
เร็วมาก
ผมจะล้วงความลับวินให้คุณผู้ชมให้ได้ดู
โอ้
คุณเก่งมากเหรอ อย่าบอกคุณเก่งนะ
เนาะ พอละพอละ
53 วิ 54
พี่เคี้ยวปะเนี่ยเดี๋ยวพี่กลืนเลยเนี่ย
3 2 1
เต็มปาก
โห พี่เอามาใส่จานผมปะเนี่ย พี่อย่าเนียนนะไม่เอานะ
เห็นกล้องไหม
<laughs> มีหลักฐานนะ
เขาบันทึกไว้หมด ไม่เห็นต้องสรุปอะไรเลยครับ
มันเห็นกันอยู่แล้วไงคือผมกินเร็วอ่ะคือผมแบบเออ